วันนี้พาท่านผู้ชมไปติดตามภาคการเกษตรที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่นี่นอกจากจะมีความโดดเด่นเรื่องของวัฒนธรรมแล้ว ยังมีสวนทุเรียนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่เรียกกันว่าภูเขาทอง ทุเรียนแสงแรกของประเทศไทย เราติดตามพร้อมกันนะครับ
ทุเรียนที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรี ระยอง หรือทุเรียนภูเขาไฟ แต่เป็นทุเรียนภูเขาทอง ทุเรียนแสงแรกของอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ที่นายสุภสิทธิ์กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดสวนทุเรียนพ่อมอส หรือนายนิติทัศน์ธุรพันธ์ เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนที่ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ให้หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนได้ร่วมชิมรสชาติของทุเรียนภูเขาทอง ที่มีลักษณะเด่น เป็นเอกลักษณ์ มีเนื้อละเอียดกรอบนอกนุ่มในละมุนลิ้น เมื่อรับประทานแล้วจะรู้สึกละลายในปาก ไม่มีเส้นใยและเป็นที่ต้องการของตลาด
ความพิเศษของทุเรียนภูเขาทองนี้ ก็คือความ กรอบ อร่อย แล้วก็เวลาเราเคี้ยวจะละลายในปากไม่มีเส้นนะครับ พิเศษคือไม่มีเส้นนะครับ ปกติถ้าเราทุเรียนดินไม่ค่อยดีนี่มันจะมีเส้นแล้วก็ติดฟัน ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับ มาชมแล้วก็มาทานทุเรียนภูเขาทองนะครับ วันนี้เราเปิดที่สวนพ่อมอส ที่ตำบลตบหูนะครับ บ้านสักทอง
นายนิติทัศน์ธุรพันธ์เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเล่าว่า เดิมตนได้ทำการปลูกมันสำปะหลังทำนารายได้ไม่ดี และไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ประกอบกับตนเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษมีความรู้ในเรื่องของสวนทุเรียนอยู่แล้ว และได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้นำประสบการณ์ที่มีมาปรับใช้ในพื้นที่ โดยเริ่มทำการปลูกทุเรียนมาตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันสำหรับการดูแลรักษาต้นทุเรียนมีลักษณะพิเศษคือ ต้องเอาใจใส่ มีการดูแลใกล้ชิด โดยเฉพาะช่วงที่ทุเรียนออกดอก มีการปัดดอกทุเรียน ซึ่งจะช่วยให้มีการผสมเกสรที่สมบูรณ์เพิ่มขึ้น เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติดผลมากขึ้นทำให้ทุเรียนมีผลที่สมบูรณ์ขึ้น และในเรื่องของระบบน้ำต้องให้น้ำเป็นเวลา ซึ่งจะพิจารณาจากสภาพอากาศร่วมด้วย หากสภาพอากาศร้อน แห้งแล้ง จะเพิ่มเวลาให้น้ำมากขึ้นนานขึ้น เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของต้นทุเรียน รวมถึงการดูแลรักษาและป้องกันโรค
ผมปลูกทุเรียนปี59ครับปลูกมาได้3 ปีมันก็เป็นดอกผมก็เลยลองเอาไว้ช่วงตัดลูกก็ครบ4 ปีครับผู้ที่มาปลูกทุเรียนเนาะครับเนาะคันปลูกแล้วเราก็ต้องเอาใจใส่แน่ครับเพราะว่าหนึ่งคือน้ำเราต้องรดสม่ำเสมอคันเราบ่รดเราปะไปมันก็เสียให้ต้นมันตายนะครับ
ในพื้นที่ตำบลตมหูอำเภอเดชอุดม นอกจากเกษตรกรจะปลูกทุเรียนแล้ว ยังมีการปลูกมังคุดเงาะ โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลัก เพื่อให้มีระบบนิเวศที่สมดุล และมีรายได้ตลอดทั้งปี ส่วนการดูแลเน้นบำรุงดินให้มีความสมบูรณ์กำจัดวัชพืชไม่ใช้สารเคมี เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดอุบลราชธานีได้อีกทางหนึ่งด้วย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี รายงาน